อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีตัดสายนาฬิกาเหล็กนะครับ ตัดสายนาฬิกาเหล็ก ก็มีวิธีตัดแบบ แบบแบบงัดแบบตอกอย่างนี้นะครับ แต่แต่ตัวนี้จะเป็นแบบแบบงัดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบ นาฬิกาผู้ชาย อุปกรณ์ก็มีเหล็กงัดนะครับ เหล็กงัดแข็งๆหน่อยนะครับ ปลายแหลมๆนะ แล้วก็มีค้อนตอก นี่นะครับ แล้วก็ แท่นวาง อย่างนี้นะครับ การตัดก็เริ่มต้นเลยครับ นี่เลย ถอดสายก่อนนะครับอันดับแรก ถอดสายก่อน ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบแบบ นี้ครับ มีร่องให้งัด มีร่องให้ ให้ตำแหน่งให้เรา ให้เรา เข้าไปแล้วงัดขึ้นด้านนี้นะครับ งัดขึ้นไงครับ ตัดกี่ข้อก็วัดไซส์ก็งัดขึ้น นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ออกแล้วครับ งัดตรงนี้ ขึ้นมา เสร็จปั๊บ เออลืมบอกก็มีจะมี ครีมเราไปไหน มีครีมหนีบออกนะครับ ใช้ครีมหนีบออก ปึ๊บ นี่นะครับ ใส่คืนก็นี่ครับมีจะมีร่องร่องตรงนี้นะครับร่องให้ร่องให้เรางัดตรงนี้นะครับ ใส่ก็คือเสียบลงไป สลักก็จะเป็นลักษณะประมาณ ประมาณนี้ครับ คล้ายๆตัว L วางลงไปนะครับวางตรงๆ ก็ตอก เข้าแล้วครับ นี่ ตัดสายต้องตัดสองด้านนะครับสองด้านให้เท่ากัน ดูอีกทีนะครับ นี่ลองนี้งัดงัดขึ้นนะครับงัดขึ้นไปทางนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอาครีมหนีบออก เพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำดูก็ทำนะครับ ซื้อนาฬิกามาใหม่หาร้านตัดยาก เราก็ลองทำดูนะครับ นี่ครับ ตอนลงไปก็แน่นแล้วครับ เสร็จแล้วครับ จบ ใส่สปริงก็ใส่อย่างอย่างที่นี้ครับ ด้านนี้ หมุนสปริงนะครับ วางลงไปก่อนนะครับ วาง <coughs> ลงไปด้านหนึ่งก่อน แล้วก็หาไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนๆ จิ้มอีกด้านหนึ่งลงไปก็ลงครับ
หมดมือก็ได้
ทีนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัดสายนาฬิกา ตัดสายเหล็ก ตัดสายนาฬิกาเหล็ก เรือนใหญ่ๆของผู้ชายนะครับ จบคลิปนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ